ก็คือ อย่าให้ทุกท่านนะครับ ประมาทนะครับในการใช้ชีวิตนะครับ ต้องเตือนตัวเองรักษา นะครับ และป้องกันการติดเชื้อนะครับ จาก ผู้ที่ได้รับเชื้ออยู่แล้วนะครับ เอาอย่าเพิ่งเออเอาไป ย่างไปสัมผัสโลงไปบอกเพื่อนก็ได้เอาไปเคาะบอกโลงเพื่อนนะ
ยายลูกต้องมาเลยเด้อยายเด้อมาเลยเด้อยาย ต้องรับให้สบายเด้อ เขากับอีพีมาเลยเด้อยายเด้อ เจ้าก็ดี หาลูกหาเต้าเด้อยายเด้อ
กดกดสวิตช์นะ กดกดแช่กดแช่ ไฟสวิตช์ไฟยังไม่เปิดทั้งนั้นนะ ตัดเบรกเกอร์ขึ้นหน่อย